สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์ครัวพี่มิน เมนูวันนี้ แกงอ่อมปลาดุกย่างค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ปลาดุกย่าง2ตัว หอมแดง พริกชี้ฟ้าแดง มะเขือเปราะ บวบเหลี่ยม ยอดน้ำเต้า ผักกวางตุ้งดอก ผักชีลาว ใบแมงลัก ตะไคร้ค่ะ เครื่องปรุงมีดังนี้ค่ะ มีน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรส ผงชูรสค่ะ และก็จะมีข้าวคั่วด้วยค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ หั่นหอมแดง หั่นตะไคร้ เพื่อเตรียมไปตำพริกแกงค่ะ ในส่วนของผักก็หั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ หั่นผักชีลาว ผักกวางตุ้งดอก เด็ดใบแมงลักค่ะ แล้วก็หั่นยอดน้ำเต้าค่ะ ตามด้วยบวบเหลี่ยมค่ะ ปอกเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ตามด้วยมะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะก็ผ่าสี่ค่ะ ปลาดุกแกะเอาแต่เนื้อค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำหม้อใส่น้ำตั้งไฟค่ะ น้ำครึ่งหม้อพอค่ะ จากนั้นใส่พริกแกงลงไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ มินจะใส่พริกแกงแล้วก็หั่นตะไคร้เป็นชิ้นบางๆใส่ลงไปด้วยค่ะ จากนั้นปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงปรุงรส น้ำปลา ผงชูรส ผงชูรสน่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นปิดฝาหม้อรอให้น้ำแกงเดือดค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ ตามด้วยบวบเหลี่ยมค่ะ สูตรนี้มินจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ เนื่องจากมินใช้ปลาดุกย่างค่ะ ปลาดุกย่างมินจะใส่หลังสุดเลยค่ะ น้ำแกงเดือดมาสักพัก มะเขือเปราะเริ่มสุก จากนั้นใส่ผักค่ะ ใส่ยอดน้ำเต้า กวางตุ้งดอก ทุกคนคะ แก๊สหมดค่ะ มินต้องเปลี่ยนจากเตาแก๊สค่ะ มาใช้หม้อไฟฟ้าแทนค่ะ ต้มจนผักทุกอย่างสุกแล้วค่ะ ได้เวลาใส่ปลาแล้วค่ะ ใส่ปลาดุกย่างลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ กลิ่นจะหอมฉุยขึ้นมาเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบแมงลักกับผักชีลาวลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงอ่อมปลาดุกย่างค่ะ